เข้ามาทักทายสบายดีกันตอนเช้าเด้อเนาะสบายดีทุกๆท่านเนาะสบายดี กันรอบเช้าเนาะวันที่เจ็ดธันวาคมหกหกเนาะวันนี้กะ เข้ามา รับโชครับทรัพย์กันกันตั้งแต่เช้าๆเนาะพี่น้องเนาะกับนิเคอิหุ้นเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกทุกท่านเด้อเนาะเข้ามาแล้วก็ขอให้เนาะได้รับโชคลาภกันตั้งแต่เช้าๆเนาะ แต่เมื่อคืนนี่ก็แสดงความยินดีเนาะกับลาวพัฒนาเมื่อคืนเนาะท่านใดที่ว่า กลับก็อาจจะได้เนาะท่านใดที่ว่าบ่ได้กลับก็ ก็อาจจะบ่บ่ได้โชคนำเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนลาวพัฒนา หวานใจให้ หกแปดเนาะแต่ว่าไปออกแปดหก <laughs> ก็บ่เป็นอย่างเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่ว่าได้ก็ยินดีนำเนาะท่านใดที่ว่าบ่ได้ก็ไปลุยกันต่องวดหน้าเนาะมื้ออื่นเนาะ <laughs> มื้อนี้เราก็จะมารับโชครับทรัพย์กันเนาะกับนิเคอิหุ้นกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเนาะเข้ามา ให้กำลังใจเนาะหวานใจเนาะด้วยการเข้ามาชมคลิปเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็เนาะท่านใดที่ว่าลงเข้ามาใหม่ๆก็บ่ทันได้กด บ่ทันได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้นำเด้อเนาะแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อฝากบ้านมั่งมีหกหกหกไว้กับพี่น้องอีกเช่นเคยเนาะโอนไวใจชัวร์แล้วก็รับประกันความปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับท่านใดที่ว่าเข้ามาใหม่ๆเนาะบ่ฮู้ช่องทางจะเข้าไป เนาะใช้บริการทาง บ้านมั่งมีหกหกหกให้กดเข้ามาตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะตรงคอมเมนต์เด้อใต้คลิปเนาะ แล้วก็กดที่เป็นภาษาอังกฤษเข้าไปจะเข้าไปทักไลน์หาแอดมินเนาะแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากห้องของน้องหวานใจเนาะจะได้ซิทธิ์แปลว่าโอนไวทันใจแน่นอนเนาะพี่เนาะเข้าไปแล้วบ่มีคำว่าผิดหวังเด้อ มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้นเนาะวันที่เจ็ดธันวาคมหกหกมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้ห้าเด้อเนาะ โอ้ยรู้สึกแสบคอ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งลูดห้าเนาะกระเจาะให้ก็มีห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้าเนาะหวานใจให้วิ่งรูดห้าก็มีห้าศูนย์ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้าเนาะมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูดห้าเด้อเนาะบอกว่าสิเป็น วี ไอ พี หรือว่าปกติกะท่านใดที่ว่ามักกะลองไปจับจองกันได้เด้อเนาะก็สามารถแบบว่าเล่นได้ทั้งรอบเช้าแล้วก็ไปฮอดรอบบ่ายเลยเด้อสำหรับท่านใดที่ว่ามักในแนวทางของหุ้นเนาะหวานใจเนาะก็ลองไปจับจองกันได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าท่านจะจิ้มจะเจาะตัวใดก็หุ้นใดก็ขอภาวนาให้มาตัวที่น้องหวานใจได้ เนาะเจาะได้ขัดออกมาให้เด้อเนาะสำหรับสายรูดก็ สามารถรูดได้เลยเนาะก็ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันทุกทุกท่าน แล้วก็ขอให้ได้ค่ากับข้าวกันตั้งแต่เช้าๆแล้วก็ขอให้เป็นเช้าที่พี่น้องเข้ามารับโชครับลาภกับหวานใจเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นำแล้วก็เข้ามาชมคลิปให้หวานใจเนาะสักสองสามนาทีก็ยังดีนะพี่น้องเนาะเข้ามาเอาแนวทางมาเอาตัวเลขแล้วก็ออกไปก็ได้เนาะถ้าบ่ชมจนจบคลิปเนาะก็ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ฝากกับบ้านมั่งมีหกหกหกไว้ กับพี่น้องเช่นกันเนาะ คือรับประกันความปลอดภัยแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะก็ทางร้านจะมีให้บริการทุกๆแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นหุ้น วี ไอ พี หุ้นปกติหุ้นพิเศษเนาะคือ เข้าไปสอบถามจับจองกันได้เลยเนาะแล้วก็ ท่านใดที่ว่า มีปัญหาเนาะเข้าไปแล้วหรือว่ามีปัญหาในเรื่องการโอนการจ่ายเนาะให้ทักเข้ามาสอบถาม หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะหวานใจก็ จะได้แบบว่าไปสอบถามให้เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ทุกทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามารับโชค กับหวานใจเนาะ ก็ขอขอบใจสำหรับท่านที่เนาะให้กำลังใจหวานใจตลอดมาเนาะทุกๆคลิปเนาะก็ได้อ่านแล้วก็ได้เห็นเนาะคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาตลอดเนาะขออวยพรให้เนาะทุกทุกท่านจงโชคดีกับนิเคอิหุ้นตั้งแต่เช้าๆเด้อเนาะแล้วก็ไปพ้อกับหวานใจอีกเนาะกับช่วงของฮานอยเนาะขอให้ท่านจงโชคดี